หากคุณได้ยินเสียงนี้ ขอให้คุณรู้ว่า ความทุกข์ในใจของคุณ จะลดน้อยลง หากคุณได้รู้ความจริง ว่าทำไมชีวิตของคุณ ถึงได้มีความทุกข์ คุณฟังเรื่องนี้ในมุมมองนี้ดูนะคะ ว่ามันจะทำให้ความทุกข์ของคุณลดน้อยลงได้หรือเปล่า ชีวิต คือสภาวะอารมณ์ที่เรารู้สึกทุกๆวัน อารมณ์เท่ากับชีวิต มีเรื่องราวใดๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แล้วคุณให้ความหมายมัน คุณจะมีอารมณ์ตามนั้น เมื่ออารมณ์คุณเป็นเช่นไร มันจะนำพาชีวิตของคุณไปในทิศทางนั้นเช่นกัน หากมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แล้วคุณให้ความหมายกับเรื่องนั้นให้เป็นเรื่องดี หรือให้เป็นเรื่องร้าย นั่นละจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป เพราะในโลกนี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรดี ไม่มีเหตุการณ์อะไรไม่ดี ไม่มีเหตุการณ์อะไรถูก ไม่มีเหตุการณ์อะไรผิด ไม่มีเหตุการณ์อะไรชั่ว ไม่มีเหตุการณ์อะไรดี ไม่มีเหตุการณ์อะไรควรหรือไม่ควร มีแต่สภาวะความเป็นกลางที่แท้จริง แต่เป็นเรื่องของการให้ความหมายต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ความรู้สึกในสิ่งนั้น ความรู้สึกในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถ้าคุณรู้ว่าความเป็นจริง มันอยู่ที่คุณให้ความหมาย ให้มันเป็นแบบไหนต่างหาก จะทำให้คุณไม่หงุดหงิด ไม่ผิดหวัง ไม่โมโหง่าย ไม่ทุกข์เกินจริง ไม่ทุกข์เบอร์ร้อย ไม่ทุกข์แบบทรมานเกินไป เพราะฉะนั้นความจริงก็คือ ทุกๆสถานการณ์ ทุกๆเหตุการณ์ มันอยู่ที่คุณให้ความหมาย เพราะความหมายจะทำให้เกิดอารมณ์ อารมณ์จะเป็นตัวส่งผลให้ชีวิตของคุณทุกข์ หรือชีวิตของคุณสุข ต่อให้เหตุการณ์ตรงหน้ามันจะเลวร้ายขนาดไหนก็แล้วแต่ สิ่งสำคัญคุณจะต้องหาข้อดีที่มันเกิดขึ้นในเหตุการณ์นั้นให้ได้ และคุณต้องให้ความหมายกับเหตุการณ์ให้เป็นเรื่องดี ให้มองมุมดีในเหตุการณ์ร้าย ให้ได้ คุณจะต้องเป็นคนตีความหมายใหม่ มองข้อดีในข้อไม่ดีให้ได้ มองเหตุการณ์ร้ายๆ มองหาข้อดีในเหตุการณ์ร้ายๆนั้นให้ได้ มันจะทำให้คุณเห็นทิศทางที่คุณจะไม่ทุกข์ ไม่มีความรู้สึกแย่ ไม่ดิ่งเข้าไปในสนามพลังงานอารมณ์ที่คุณเจอ คุณจะต้องหลบเข้ามาในมุมที่คุณชาร์จแบตตัวเองได้ คุณต้องใช้วิธีการหลับตา แล้วจินตนาการเห็นภาพความสุขในอดีตที่คุณเคยสัมผัส คุณจงเอาอารมณ์ของคุณเข้าไปอยู่ในห้วงนั้นให้ได้ หลับตาแล้วเข้าไปสัมผัสอารมณ์ที่คุณเคยมีความสุขกับคนที่คุณรัก กับคุณพ่อคุณแม่ กับพี่กับน้อง กับคนรัก หรือกับลูก หรือกับเพื่อนฝูง บางสถานการณ์ บางสถานที่ บางเรื่องราวที่มีผลต่อจิตใจของคุณให้คุณมีความสุข คุณต้องหลบเข้าไป เพราะสภาวะอารมณ์เท่ากับชีวิตของเรา เราจะสุขหรือเราจะทุกข์ มันอยู่ที่เราให้ความหมาย คุณจงดึงอารมณ์ของคุณให้ขึ้นมาในสู่ห้วงของความรัก ความสุข ความเมตตา การให้อภัย คุณต้องดึงสภาวะอารมณ์ ให้คุณกลับมาสู่สภาวะนี้ให้ได้ คุณถึงจะเดินข้ามช่วงที่คุณรู้สึกแย่ที่สุดในชีวิต ที่คุณทุกข์ทรมานที่สุด ที่คุณกำลังจะดิ่งลงไปต่ำสุดของชีวิต หรืออารมณ์ หรือภาพความเป็นจริงที่สัมผัสทั้งห้าของคุณ ทางความรู้สึก ทางตา ทางหู ทางกาย ทางใจของคุณที่ประสบอยู่ คุณจงหลบเข้ามาด้วยการหลับตา แล้วคุณนึกถึงภาพที่ผ่านมา คุณต้องฝึก ฝึกจิตใจของคุณให้เข้มแข็ง แล้วดึงพลังศักยภาพในตัวคุณออกมา และคุณจะก้าวผ่านมันได้ ไปอีกนิด อึดเข้มแข็ง ดึงพลังศักยภาพที่แท้จริงของคุณ เพราะทุกปัญหาที่เกิดขึ้นมันกำลังท้าทายคุณ คุณจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่ คุณจะเจอสิ่งที่ดี ถ้าคุณก้าวผ่านมันไปได้ ตัวคุณเท่านั้น ใจคุณเท่านั้น ที่คุณจะต้องเปลี่ยนอารมณ์ของคุณ โลกภายในสะท้อนโลกภายนอก ถ้าคุณสอบผ่าน ถ้าคุณทำใจได้ ฝึกได้ อารมณ์ภายในของคุณ มันจะเปลี่ยนสนามพลังงาน มันจะเปลี่ยนบุคคล เหตุการณ์ สถานการณ์ภายนอก ให้คุณเจอทางออกที่ยอดเยี่ยม จะมีคนมาคอยช่วยเหลือคุณ จะมีเหตุการณ์บุคคล สถานการณ์เข้ามาช่วยคุณ ให้คุณเข้มแข็งและทำและฝึก เข้าไปเปลี่ยนสนามพลังงานภายในของคุณ แล้วมายืนหยัดกับสถานการณ์ภายนอกตรงหน้า ทำใจนิ่งๆ หายใจลึกๆ แล้วแก้ไขสถานสถานการณ์ตรงหน้า ช้าๆ อย่างมีสติ ครูมั่นใจว่าทุกคนจะก้าวผ่านสถานการณ์แย่ๆตรงหน้า มันแค่สะท้อนภาพที่เราเคยตัดสินใจในตอนที่เราไม่มีสติ หรือเรามีความรู้ความสามารถแค่นั้น เราเคยตัดสินใจผิดพลาดมาไม่เป็นไร เอาใหม่วันนี้ เรารู้แล้วในการใช้ชีวิตว่าเกมโลกเราจะต้องแก้ยังไง เกมชีวิตจะต้องแก้ยังไง ขอให้ทุกคนโชคดี และฝึกตัวเอง หวังว่าทุกคนจะผ่านไปได้ พรุ่งนี้มันจะต้องดีกว่าวันนี้อย่างแน่นอน บ๊ายบายค่ะ สำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ